เอ้ย ถึงสักที ตรงนี้สินะ พวกมันอยู่นั่นไง ใจเย็นดิหำ ดูก่อน มาแล้วสินะ เฮ้ย อะไรเหรอครับวูแมน ท่านหัวหน้า ไม่รอดแล้ว <gasps> คุณพระ เออ เนี่ย ดูนี่สิ แล้วนั่นก็ ไอ้หำ เขากำลังซีเรียส เออ เอ้า เออ ขอโทษนะ พลังเจอ ไม่เป็นไร ท่านหัวหน้าทำดีแล้ว ได้เวลาแล้ว ไม่รู้สิ ฮะ อย่าบอกนะว่า <laughs> ได้เวลาทำอาหาร